เริ่ม
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรพอเพียงทิสัตนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องหน่วยหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะ ฐานผจญภัย ฐานถลกหัวเสานะคะ
อุปกรณ์ อ่า อ่า เป็นเพื่อนกัน
หนูชื่อเด็กหญิงจิราภาตันติจัญญานะคะ
อ่าจ้ะ ค่ะ
มหนึ่งทับสองค่ะ
หนึ่งคำสองนะ อ่ะ มีอุปกรณ์ใช้อะไรบ้าง หัวเสา
อุปกรณ์นะคะมี
ต้องมีปักเสาไหม
มียางมี
ยาง
อ่ะ
เชือก
อ่า โอเค
แล้วก็มี
การ
ต้องใช้ผู้เล่น
หลักการที่จะเล่นนะคะ คือเราต้องมีความสามัคคีกันค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ที่จะให้ล้อนั้นเข้าเสาหรือออกจากนอกเสานะคะ
อ่า
ต้องใช้ความสามัคคีในการดึงให้ตึงดึงเชือกให้ตึง
อ่า มีเทคนิคยังไง แนะนำเพื่อนที่ยังไม่ได้เล่นอ่ะ
เทคนิคคือ คนที่อยู่ฝั่งทางที่จะเอาเข้าอ่ะ
อืม
ให้เดินเข้าไปหาเสาให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม
แล้วฝั่งที่ยังอยู่ข้างเสาให้ดึงให้ตึงอะค่ะ
อืม อ่า